สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะลูกค้าครับไม่ใช่รถขุดธรรมดานะเป็นรถขุดบูมยาวพิเศษนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะครับลูกค้าตามชื่อตัวคลิปเลยเป็นรุ่น 320 DL นั่นเองนะครับนี่นะฮะมาใหม่นะครับแล้วก็บูมของเขาเนี่ยนะฮะจะมีความยาวพิเศษอยู่ที่ 18 เมตรนะครับเป็นบูมยาวเดิมๆจากโรงงานญี่ปุ่นเลยนะครับนี่บอกได้เลยว่าท่านใดที่กำลังตามหารถขุดบูมยาวของแท้จากโรงงานเนี่ยนะฮะรีบจับรีบจองได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าแค่ตัวบูมเปล่าๆเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปหาซื้อข้างนอกถ้าเป็นของแท้จากโรงงานเนี่ยลูกค้าต้องมีประมาณล้านกว่าบาทแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้พร้อมกับตัวรถเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ตัวรถของเขาเนี่ยก็เป็นตัวรถที่ทำออกมารองรับตัวบูมยาวโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัว 320DL เนาะเป็นช่วงล่าง L นะฮะช่วงล่าง L เนี่ยก็คือช่วงล่างรองคัสซีนั่นเองนะครับเป็นช่วงล่างยาวพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน้างานที่เอาไปใช้แล้วเขาเรียกว่าไงมีความโคลงเคงอะไรเยอะเนี่ยตัวนี้เนี่ย balance ของเขาเนี่ยจะดีกว่ารถขุดธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะว่าเขามีความยาวมากกว่านี่แล้วก็มีความยาวมากกว่าไม่ว่านะฮะตัวใบ track ของเขาก็เป็นใบ track ใหญ่พิเศษด้วยนะครับนี่ใบ track 80 เซนนะครับยืนนี่คือแบบทำงานนิ่งๆเลยนะครับลูกค้าครับนี่ดีมากๆของ rare item นะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะ 320D ก็จะเป็นรุ่นใหม่และเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่ก็จะเป็นเครื่องคอมนะลูกค้าแน่นอนเพราะการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะสวยๆเลยบูมแท้จากโรงงานนะครับหล่อมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพบุ้งกงบุ้งกี่กันนิดนึงนะครับ นี่ฮะให้ดูใกล้ๆนะครับสภาพบุ้งกี่ก็ไม่ต้องห่วงนะลูกค้าสวยๆหล่อๆนะครับติดตัวกันสึกมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็นบุ้งกี่แท้จากโรงงานนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของบูมนะฮะอ้ามนะครับแน่นอนนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะนี่นะฮะด้านข้างก็แน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกกันหน่อยนะครับชึบนี่ นะครับ ไฮดรอลิกนะครับสีแดงสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ งามๆนะครับ 320DL นะครับด้านหลังตีตา CAT แบบนี้นะครับแล้วก็กล้องหลังก็มีติดมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะตัวนี้นะครับนี่งามๆ 320DL นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดแผงหม้อน้ำอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับชึบ นี่ ครับ สวยๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT เลยจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเผื่อหน้างานหยุดงานนานๆหลายวันนะครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ทิ้งเอาไว้ได้นะฮะกันแบตเตอรี่ของเรารั่วไหลได้นะครับนี่ 320DL สวยมากนะฮะโอเคเข้าไปดูภายในกันลูกค้าแล้วเดี๋ยวมาลองขับ test นะตัวปั๊มกับตัวเดินเบื้องต้นของเขากันนะครับนี่เชฟ นี่ก็ภายในสวยครับ เบาะเบอร์สวยหมดหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับนี่สวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ระบบกันนะครับนี่ลองรอบต่ำสุดให้ดูเลยนะครับ Control เนี่ยใช้งานได้ปกตินะลูกค้าแต่จริงๆตัวนี้มันไม่ควรกดตัวนะลูกค้าแต่ว่าผมจะลองแบบให้ดูบางๆนะฮะคร่าวๆนิดนึงนะครับนี่นะฮะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับปั๊มนี่ก็แรงดีนะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับ ลองคอนโซลกันต่อนะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบปกติหมดกดเข้ากับออกสวิงซ้ายขวานะครับได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะฮะบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับนี่นะฮะก็ไปได้สู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ตัวดงตัวเดินพร้อมลุยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันกับสภาพภายในของเขานะเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังของตัวรถกันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านหลังนะผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัว CATERPILLAR C 6.4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่วางสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับนี่พาดูใกล้ๆชัดๆนะครับ นะครับ C 6.4 นะครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยสภาพเครื่องก็แห้งๆสวยๆดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ฝาลงฝาหลังสวยหลังคาสวยนะครับนี่แพ control มอเตอร์สวิงนะครับแห้งสวยเยอะมากนะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR 320DL-E คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านให้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับในส่วนของค่าตัวของเขาตัวนี้เนี่ยไม่แพงด้วยนะฮะได้บูมยาว 18 เมตร แบบนี้นะค่าตัวเนี่ยไม่ถึง 2 ล้านนะฮะอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ